หน่อยค่ะ เมื่อกี้พี่หนิงเห็นหมีบ้างหรือเปล่าคะ หลายตัวเลยเหรอคะอ่าโอเค งั้นเราไปเที่ยวทะเลกันต่ออีกนิดนึงนะ พอดีเห็นว่าจะหน้าร้อนแล้วก็เลยเอาทริปเอ่อทะเลมาเยอะ แต่ว่าจริงๆแล้วทริปที่เรามีอะค่ะ ปีหนึ่งเรามีถึง สามพัน ทริปต่อปีนะคะ แล้วก็ฝั่งยุโรปเยอะมากนะ อเมริกาเยอะมากนะคะ แอฟริกานะคะซาฟารีนะคะ รวมถึงเอเชียเนี่ยเยอะมากเลยนะคะ ช่วงที่ผ่านมาจะฮ่องกงเยอะ เพราะว่าเอ่อตรุษจีนนะคะ แต่ว่าพอดีที่ที่รวบรวมมาจะเป็นทะเล เพราะว่าอยากพาไปใส่บิกินี่ด้วยกันนะคะอ้ามาบิ้วกันต่อ โอเค นี่ก็คือ มาลดีฟนะคะอ่ะเราขายห้องเออเราขายทริปเนี่ยนะคะ สองพันเก้าสิบเก้า ลดพันหนึ่งคิดเป็นเงินมาแล้ว เก้าร้อย เหรียญ สองหมื่น กว่าเองนะ แต่ว่าสิ่งที่เราได้อะค่ะ เราได้ห้องที่เขาเรียกว่า water villa อ่าก็คือไงคะไปนอนในน้ำเลยนะเมืองบาดาลเลยนะอ่ะไปดูไปดูถ้ำชลวันนี่ค่ะ เป็นไง สุดยอดเก๋กูดใช่ อันนี้นะคะ booking dot com ขาย สี่พัน เท่าไหร่น้องหนึ่ง โอ้ยชอบเป็นเด็กวิศวะคิดเลขเร็วอะเป็นอะไรกันนะโอ้ยแสนสามนะคะอ่าในขณะที่เมื่อกี้เราขายอยู่เท่าไหร่เองอะ เนี่ยก็สามคืนด้วยนะคะ และที่สำคัญนะการที่เราจะไปพักที่นี่ได้อะค่ะ ไม่มีรถเข้าไปนะ สิ่งที่เราจะต้องเอ่อเข้าที่พัก transportation คือการนั่งเครื่องบินเล็กที่เขาเรียกว่า seaplane นะคะแอบเพราะฉะนั้นของเราเนี่ยมีให้นะ และมีดินเนอร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีเอ่อ snorkeling พาไปดำน้ำให้ด้วยคือครบครบองค์เลยอะนะ ในขณะที่ถ้าคุณไปกับ booking dot com เขาให้แค่ห้องพักนะคะ ถ้าคุณจะเอา seaplane ที่ว่าเนี่ยนะคะคุณต้องเพิ่มอีกคนละ สี่ร้อยแปดสิบ ไม่งั้นต้องว่ายน้ำไปเอง เพราะมันไม่มีรถ ไม่มีเรือนะต้องขึ้นเครื่องเท่านั้นนะ โอเคไหมคะ อ่าและนี่ก็คือสิงคโปร์นะคะ สิงคโปร์ขายห้องอยู่อ่าทั้งหนึ่ง
สามร้อย
เอารู้อ่านออกแต่ว่าให้คูณให้
หมื่นสองครับหมื่นสองหมื่นสามครับ
หมื่นสองหมื่นสามใช่ไหมลูก อ่าโอเค แต่เรานะคะมีทั้งตั๋วไป Universal ให้ด้วย เออแล้วเราคิดแค่นี้เอง
ห้าพัน
เอ๊ใช้ได้ใช้ได้ โอเค อ่ะน้องหนึ่ง
ครับหมื่นหมื่นสามครับ
โอเค แล้วเราลดให้ สองร้อย นะคะ เพราะฉะนั้นทริปนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า
พันกว่า
ใช่มิวไปบาหลีมานะคะ แต่ว่ามิวไม่ได้เลือกโรงแรมนี้ มิวเลือกคอนราดนะ เพิ่มไปอีกแค่เท่าไหร่รู้ไหมคะห้าสิบเหรียญ เออ เพิ่มอีก ห้าสิบ เหรียญ คุณได้นอนคอนราดสามคืน เพิ่มไหมคะ
เออ
เพิ่ม พี่หนิงไม่เพิ่มเหรอคะอ่ะโอเค งั้นเชิญที่นี่ โอเค อ่ะ ก็เอ่อขอ ใช้เวลาตรงนี้สามนาทีพอขอเล่าให้ฟังนะคะก็มิวก็ไปบาหลีมานะคะด้วยความที่เป็นแอร์การบินไทยนะแต่เราไม่เคยได้นอนบาหลีเลยอะก็เลยเป็นเป็นประเทศที่ใฝ่ฝันอยากไปมากนะก็คือไม่เคยมีโอกาสได้ได้ได้เหยียบย่ำประเทศเขาเลยแล้วก็บาหลีนี่จะเป็นประเทศที่ถ้าเกิดใครไปนะจะจะหลงรักเพราะว่ามีเสน่ห์นะคะแล้วก็เป็นเมืองที่ผู้คนน่ารักอะแล้วก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะอะนะคะจะแบบแล้วมิวเป็นสายมงคลไงคือว่าเราก็อยากไปกราบไหว้แบบเทวสถานของเขาแล้วเขาก็จะมีพาไปบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อ๋อน้ำอมฤตนะอ๋อกินเอ่อดื่มดื่มก็คือดื่มแล้วก็ชำระล้างร่างกายอะไรอย่างงี้เก๋มากที่พาไปนะคะแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเอาคลิปมาให้ดูแค่มีคนแบบอาบน้ำแบบโอ้โหเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะเอาหัวไปโหม่งนะคือเขาเชื่อว่าเป็นน้ำน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่มาจากภูเขาอย่างเงี้ยนะเอออันนี้คือแบบกรี๊ดเลยนะแล้วก็ตอนกลางวันพาไปทานข้าวมองไปเป็นภูเขาไฟอ่ะเป็นวิว volcano อ่ะโหสวยอย่างนี้เลยแล้วก็ที่สำคัญนะคะนี่ไปถึงนะจะมีคนมาชูป้ายอย่างเงี้ยค่ะเขาจะเขาเรียกเราว่า Dream Tripper เอเพราะว่าคลับเราชื่อ Dream Trip นะคะเราชื่อว่า Dream Tripper เขาก็มามาอันนี้ที่เห็นนี่ก็คือไปทำงานเหมือนกันนะคะเดี๋ยวดูชุดทำงานมิวเอ๊นะแล้วก็ใส่ยูนิฟอร์มนะแล้วก็วันๆก็ไม่ต้องทำอะไรเราก็มีหน้าที่ถ่ายรูปโชว์แล้วก็ส่งเข้า Facebook อะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่ก็คือเป็นเป็นงานของคลับเรามันมีแค่นี้จริงๆอะค่ะเพราะว่ามันเราไม่มีหน้าที่ไปขายอะไรใครอะค่ะของไม่มีให้ขายอะมีหน้าที่ marketing อย่างเดียวนึกออกไหมฮะแอบนี่คือเสน่ห์ของคลับเรานะคะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะใครจะไม่แต่นี่ชอบต่อให้ไม่ได้อยู่ที่นี่ก็ทำอยู่แล้วใช่ไหมคะไปไหนก็ชอบแชร์ชอบโชว์นะอ่ะแล้วเราก็มี souvenir ให้นะคะที่นี่เก๋มากก็คือเขาเขาเวลาเราไปเนี่ยเขาจะไม่อยากให้เราแต่งตัวโป๊อะค่ะอย่างเงี้ยโป๊เพราะว่าเขาศักดิ์สิทธิ์อะเออเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีผ้าบาติกคลุมเอออ่ะอย่างพี่อ้อมเนี่ยโป๊เออเขาก็จะคลุมนะหรือว่าถ้าจะนุ่งสั้นก็คือคลุมข้างล่างเออให้เรียบร้อยเหมือนมาวัดบ้านเราอ่ะเออพี่เจี๊ยบก็โป๊เอออ่าต่อเลยค่ะอะไรนี่ก็เป็นเออคนคนเออเขาเรียก Land Operation อยู่ที่นู่นคนไทยนะเขาบอกว่าเขาดีใจมากเพราะว่าเขาทำมาตอนช่วงแรกๆอะค่ะเขาจะมีแต่ฝรั่งมาเที่ยวนะแล้วเขาก็บอกว่า Dream Trip จัดแต่ของดีตลอดเลยโรงแรมดีอาหารการกินเลยอย่างดีเลยอะค่ะวันสุดท้ายเขาพามากินเหมือนเป็นเป็นเอ่อ seafood party นะแล้วเขาบอกว่าเขาดีใจจังเลยได้เจอคนไทยนะแล้วต่อไปนี้เดี๋ยวเขาก็จะเจอพวกเรานะฮะไปอาละวาดกันนะฮะแล้วแล้วเขาจะไม่อยากเจอ <laughs> วันนี้เขาเจอหนูบอกอุ้ยดีใจจังเลย ได้เจอคนไทยอ่ะเดี๋ยวรอก่อนนะแล้วจะบอกว่าไม่อยากเจอแล้วค่ะอ่าโอเค อ่าแล้วอีกหน่อยเดี๋ยวพอเราไปเที่ยวกันเราก็มาเอ่อโชว์กันนะคะก็คือใครไปไหนหรือเดี๋ยวเราไปด้วยกันอะไรอย่างนี้นะคะเราก็มาเป็น community เป็นทีมของเรานะคะอ่า ทีนี้ หมดแล้ว Product อืมดูเครียดๆนะอ่า โอเคค่ะก็สำหรับมิวนะคะก็หมดหน้าที่วิทยากรแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะเข้าสู่ช่วง ความสำเร็จเพราะวันนี้แน่นอนไม่ได้ชวนมาสนุกไม่ได้ชวนชวนมาสนุกนะ <laughs> แต่ไม่ใช่สนุกอย่างเดียวเราชวนกันมาสำเร็จด้วยนะคะก็เดี๋ยวจะส่งไมค์ให้น้องปุ้ยแต่ว่าก่อนที่นะจะเป็น